JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวยนะคะ บ้านหลังใหญ่กว้างๆค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่ค่ะ อยู่หลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตั้งอยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ การเดินทางสะดวก เป็นบ้านนอกโครงการค่ะ ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ เทศบาลดูแลให้ค่ะ น้ำไม่ท่วมด้วย พื้นที่ สี่สิบแปด ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีห้องโถง มีห้องครัว มีโรงจอดรถนะคะ เพื่อนบ้านดีค่ะ ตัวบ้านก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ไม่แออัด บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ พร้อมทุกอย่างแล้ว น้ำไฟก็ครบ มุ้งลวดเหล็กดัด รางน้ำฝนรอบบ้าน พร้อมอยู่ได้ในทันทีเลยค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ในราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ ราคานี้ฟรีค่าโอนและค่าใช้จ่ายต่างๆในวันโอนให้ด้วยนะคะ เป็นบ้านสร้างใหม่หลังมอแม่โจ้นะคะทุกท่าน สนใจแปลงนี้สามารถติดต่อนัดชม หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของบ้านได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ JK โน ได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ